เทยไทยช็อกลมแทบจับ แอนนาเสือตุ๊บแรงแบบไม่มีอะไรกั้น ทำเอาแฟนคลับไทยอกหักผิดหวังน้ำตาคลอไปตามๆกันเลยค่ะสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสอง เพราะผลการตัดสินดันผิดคาด แอนนาเสือตัวตึงในทุกโพลแต่ดันไม่เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย นี่มันอะไรกันล่ะคะเนี่ย ขณะที่เจ้าของเวทีคุณแอนจักรพงษ์ก็ออกมาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้ว่าตนเองก็ถึงกับช็อกไปเหมือนกัน ลั่นคณะกรรมการไม่เกรงใจเจ้าของเวที กติกาก็คือกติกา
นี่แม้กระทั่งกรรมการยังไม่เกรงใจเจ้าของนะ คือฉันนะ ฉันบอกพวกเธอเลยนะ เขาไม่เกรงใจนะ คือเจ้าของเป็นคนไทยแล้วไง ก็จะได้เป็นการบอกคนทั้งโลกว่าไม่มี favoritism คือคนไทยเองก็ยังไม่เข้าเลย เอาเป็นว่าเป็นการตามกติกา ขนาดแม่ยังแบบจับมืออย่างเงี้ย ขออีกรอบหนึ่งแซม <gasps>
ทุกคนช็อกช็อก
ฉันก็คิดว่าต้องเข้าเพราะว่าทุกคนก็บอกว่ามีโพลอย่างนั้นมีโพลอย่างนี้
ทุกคนช็อกหมดเลย
เราก็อ๋อทำไมอะเกิดอะไรขึ้นเหรอ เอาจริงๆนะนี่เพิ่งจบงานยังไม่รู้
ส่วนสาเหตุที่แอนนาเสือไม่เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายก็ยังนึกไม่ออก เพราะคิดว่าแอนนาเสือทำได้ดีในทุกๆรอบ ถ้ามองจากรายชื่อของ สิบหก คนสุดท้าย ก็มีม้ามืดที่ผ่านเข้ามาหลายคน อย่างเช่น แคนาดา โปรตุเกส และตรินิแดดแอนด์โตเบโก นั่นแสดงว่าคะแนนในห้องดำอาจจะมีผลมากๆกับการเข้ารอบหรือไม่ เพราะแต่ละคนที่เข้ารอบมาดูช่างเป็นคนที่แข็งแกร่งในเรื่องของการพูดมากๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นจุดอ่อนเดียวของประเทศไทยเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ไม่ว่าจะตกรอบด้วยเหตุผลใดก็ตาม นี่คิดว่าไทยแลนด์ทำออกมาได้ดีมากๆ ดีสุดๆและประทับใจในผลงานของแอนนาเสือ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองจนถึงวินาทีสุดท้ายบนเวที และต้องขอแสดงความยินดีกับ Miss Universe ลาวที่ผ่านเข้า
Payengsa Lord, and I am Miss Universe Laos.
รอบ สิบหกคนสุดท้าย
I am an English teacher.
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามในทุกการแข่งขัน
English.
ย่อมมีแพ้มีชนะ ซึ่งเราก็เคารพการตัดสินใจของคณะกรรมการแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ Miss Universe สองพันยี่สิบสอง คนล่าสุดจาก ยู เอส เอ บรอนนี่ โนล่า ยินดีด้วยนะคะ สุดท้ายนี้จะพาทุกคนมาฟังบทสัมภาษณ์หลังการประกวดของแอนนาเสือ
แฟนนางงามทุกคนคอยเชียร์อยากบอกอะไรพี่ๆเป็นแฟนนางงามบอกเลยลูก
ก็อยากบอกว่าขอบคุณค่ะ เพราะว่าอย่างที่แอนนาบอกไปตั้งแต่วันแรกว่า เอาไม่เอาไม่อยากหรอก <laughs> ว่าแบบ จะทำให้เต็มที่ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
อ่าอ่าโอเค
ก็อย่างน้อยๆทุกคนก็สนุกกับทุกวันที่เก็บตัวก็ดีใจแล้วค่ะ
ก็พวกพี่พี่ก็ในฐานะแฟนนางงามคนหนึ่งเนาะก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็แบบ อย่าคิดอะไรสมความปรารถนาโด่งดังเตรียมทุกเชื่อว่าวงการบันเทิงรออยู่
อ่าไม่แน่เดี๋ยวเจอกันเลยค่ะ
เออ เจอกันเลยนะโอเคขอบคุณค่ะลูก
อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ถึงจะตกรอบแต่ทุกคนก็ภูมิใจ และเห็นถึงความตั้งใจความทุ่มเทของน้อง เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าน้องจะประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกสิ่งที่น้องคาดหวังค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับแอนนาเสือด้วยกันนะคะ
ดีใจนะ
ดีใจค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
โอเค
โอเคไหม
เนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยแหละ